วันนี้แอดมินออกหมายนะครับผม มาต่อแถวห้วยแถว ข้างคลองนี่แหละครับ ให้อาจารย์พามาตามตัวหมายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวหมายหรือไม่ตัวหมายล่ะครับ มาถึงก็ เห็นแต่ ลงเลย จักขันยังไงจักทำยังไงล่ะครับไม่รู้ล่ะครับ ชายก็ดึงเอาดึงเอาเลยนะครับ คืนหวานหมานเจี๊ยบครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ จักทำยังไงล่ะครับ ลมก็ลมนะครับ เจ้าร้อยครับผม ตัวนี้เต็มข้อข้างซ้ายนะครับ ไม่รู้ว่า ทำยังไงนะครับ โอ้ แต่ลายสวยนะครับ มาถึงก็เห็นลงลงลง เดินเดินเดินคูใส่คูใส่นะครับโอ้สวยนะครับ เสียงกลางๆนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กุก จะร้อยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ลูกชายสุดที่รักของแอดมินนี่แหละครับ มาเร็วเคมเร็วนะครับ ใส่ข้างห้วยข้างคลองนี่แหละครับ ลายสวยดีนะครับ เก็บนกแป๊บหนึ่งนะครับผม ระหว่างเก็บคืนนะครับก็ให้ลูกชายกินข้าวกินน้ำเลยนะครับ พักเหนื่อยเดี๋ยว พาไปใส่อีกนะครับ ไปแถวๆนี้แหละครับ นกก็เก็บเข้าถุงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังแกะคืนอยู่นะครับผมแกะคืนอยู่นะครับ มุนอุยปุยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ แกะกว่าจะแกะเสร็จ นกก็กินข้าวพอดีนะครับผม มันหมานครับผมหนึ่งแต้มวันหยุดครับ เจ้าร้อยไม่ทำให้ผิดหวังครับผม พอได้โม้อยู่ครับ รอติดตามรับชมต่อไปนะครับผม แห้วครับผม ไม่ลงครับไม่ลง โอ้ย เอาซะจนค่ำเลยครับ ลูกชายดึงไม่ลงครับ เสียงใหญ่ครับทำดีอยู่นะครับตัวนี้มีคารมบางๆนะครับ แต่ลูกชายดึงไม่ลงครับ ค่ำมืดแล้ว มีโอกาส ค่อยมาตามใหม่นะครับผม ไม่หมานครับไม่หมานวันนี้ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ค่ำแล้วครับ แอดมิน เดินทางกลับแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ำแล้วนกก็ไม่ลงนะครับ เข้ามาสู้อยู่โอ้ยสู้นานซะเหลือเกินนะครับ แต่ผลสุดท้ายไม่ลงครับ ทำไม่สำเร็จครับผม เอาไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวให้ลูกชายมา มาตามใหม่แล้วครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผม ช่วงนี้แอดมินติดงานนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปหาทำคลิปที่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ด้วยนะครับผม นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ ไม่หมานครับไม่หมาน